สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เอ็มควอเทีย เราเข้าไปข้างในกันค่ะ
끝이 보이지 않아 출구가 발이 떼지지 않아 않아 oh. 잠시 두 눈을 감아 여기 내 손을 잡아줘.
Light it up, dynamite.
Light it up, dynamite. 밀어줘, save me, save me. I need your love before I fall, fall.
그 손을 내밀어줘, save me, save me. I need your love before I fall.
Let's go. One more.
Yeah, you're making me a boy with love. Oh my my my, oh my my my. You got me high so fast. 내 전부를 함께 하고 싶어. Oh my my my, oh my my my.
밀어줘, save me, save me. I need your love before I fall, fall.
그 손을 내밀어줘, save me, save me.
ตอนนี้นะคะเรากลับมาถึงบ้านแล้ว เราก็จะมาเปิดถุงให้ดู ซึ่งเราอะเอาของออกจากถุงแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวถุงมันจะยับ ก็คือนี่นะคะ แล้วก็อันนี้ถุงเอาชิ้นแรกก็คือชิ้นนี้เลยนะคะทุกคน แทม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  น้องน่ารักไหม จีมิน หาราคาก่อนนะ เกือบพันอะ อันเนี้ยอ๋อนี่ไงนี่ไง หมอนผ้าห่มไทนี่ทัน อันนี้นะคะราคา 940 บาทนี่จะมาเปิด ให้ดูแบบอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ ชิ้นต่อไปเอาของใหญ่ก่อนนะคะ นี่ก็คือน้องใหญ่กว่าหน้านะคะ ใหญ่มากๆ น้องนะคะ ราคา 920 บาทนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยชิ้นต่อไปนะคะ นี่ เป็นสมุดโน้ตนะคะ ทุกคนความจริงอ่ะ มันเป็นสีเขียวนะ แต่ว่าเหมือนฟิลเตอร์ทำให้มันเป็นสีนี้ เดี๋ยวจะถ่ายแบบว่า real ๆแบบกล้องสดให้ดูนะคะ นี่ เป็นสมุดโน้ตนะคะอันนี้ต่อไปนะคะ นี่เป็นกระเป๋าคล้องมือแบบซิลิโคนนะคะ นี่น้องน่ารักมากๆ อันนี้ราคา 340 บาทนะคะ ต่อไปเป็นเหล่าปากกานะคะ มีทั้งหมด4แท่งนะคะ มีทั้งหมด4แท่ง4แบบแล้วก็เลยสอยมาทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ราคา180 บาท อันนี้140 บาท อันนี้ก็140 บาท แล้วก็อันนี้ก็140ชิ้นสุดท้ายนะคะ นี่เป็นที่รองแก้วเราวางแก้วไว้ตรงนี้นะคะ น่ารักไหมเป็นแบบซิลิโคนนะ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เกือบเท่าหน้า ต่อไปนะคะ ต่อไปทุกคนนี่4ชิ้นพิเศษที่จริงในตู้อ่ะไม่มีเลยนะ ไม่มีน้องเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือทนความน่ารักของน้องไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูทีละชิ้น ชิ้นที่1นะคะ เป็นพวงกุญแจแบบนี้น่ารักปุ๊กปิ๊กมากนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ ราคา380 บาทน่ารักเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นกระเป๋าตังค์แบบซิลิโคนนะคะ เหมือนอันเมื่อกี้เลย อันนี้ราคา340 บาทนะคะ นี่ทุกคนคือกระเป๋า so cute มาก มันต้องแบบ มันต้องมีไว้สะพายทุกคนมันต้องมีไว้ใช้เนี่ย และน้องคือแบบน่ารักมากจิ้มแก้มได้ด้วย นี่นะคะ ราคาหาไม่เจอ
ค่ะ
640 บาท ชิ้นสุดท้ายก็คือนี่เอามาประดับตู้ให้มันดูน่ารักนะคะ ก็คือสมุดโน้ตนั่นเองนี่ราคา180 บาทก็คือถูกมากเวอร์
Yeah, you're making me a boy with love. Oh my my my, oh my my my. You got me high so fast. 내 전부를 함께 하고 싶어. Oh my my my, oh my my my.